สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมแซมวิ่งนะครับทุกคน นี่อยู่กับป๋าเล็มอีกแล้วครับ ตาเล็มครับระดับสั่งการครับทุกคน นี่ฮะ มาแล้วครับคันแรกครับ โอ้ เบาๆครับเบาๆครับโอ้รอบนี้ใส่เยอะครับทุกคน นี่นะฮะ โอ้โหมีแต่หญ้าครับ แรงครับ ไปแล้วครับ นี่ครับรถไถครับดันยันมากครับ นี่ฮะ เอาบังต่อมาแล้วครับ ไปทีเลย นี่ฮะ โอ้โห ตะเล็มไปไหน ฮะเดี๋ยวไปกับตะเล็มครับ ทุกคน รอผมก่อนครับไปกับตะเล็มครับ ไปกับตะเล็มครับทุกคน โอ้ตะเล็มไม่รอกันเลยเอา ไม่เรียกกันเลยครับ โอ้ตะเล็มนี่เนาะ โอ้ นี่ครับทุกคน รอตั้งแต่ไปเทอยู่นู่นครับตะเล็มพามาครับมาเทตรงนี้ครับ นี่ มาเทโอ้พูดถึงตะเล็มก็มาเลยครับตายยากมากนี่ <laughs> ตะเล็มมาแล้วโอ้ เท่านี้เลย นี่ครับเสียตูนครับ ตัดรถมานี่ครับทุกคน โอ้ นี่ครับ มาแล้ว โอ้ถมตรงท่อครับทำท่อเสร็จครับมาถมตรงนี้ โอ้ระวังครับระวัง นี่นะ โอ้ มีแต่หญ้าครับทุกคน ซื้อดินแถมหญ้าครับช่วงนี้หญ้าเยอะครับ
ไม่ว่ามึงด้วยว่าย่าเยอะ
<laughs>
ได้ยินด้วยว่าย่าเยอะไม่เอามาด้วย
อะไรนะตาเล็ม
ได้ยินว่ามึงว่าย่าเยอะ
<laughs> หญ้าไม่ค่อยเยอะครับโอ้หญ้าไม่ค่อยเยอะครับนี่ ไปแล้วครับ มาอีกแล้วครับคันหนึ่งครับ สายหลอน
มาพอดีเลยบอก
มาพอดีเลยแหละโอ้พอดีเลย
แสดงว่าคนนี่กระจอกมากเลยไม่รู้จักไอ้กู้ตั้งหน่อย
เนี่ย <laughs> ตะเล็มโบกเลยโบกเลยเอา นี่ครับ โอ้มาเร็วมากครับโอ้ตกใจหมดเลย ลงนี่ครับทุกคน เอาละ โอ้ตาเล็มนี่ขยันจริงๆครับ นี่ฮะ นี่จะมาถมท่อครับ ท่อระบายน้ำเฮ้ย ท่อทางเข้าครับทุกคนผมไม่รู้จะเรียกยังไงนะครับ มันเป็นนี่ครับท่อครับ ก็ท่อนั่นแหละครับเขาทำใหม่ครับเขาจะถมท่อ โอ้ ฟาดแรงครับทุกคน โอ้ไปแล้วครับ นี่ครับ โอ้ ไปแรงมาแรงครับ นู่น มาอีกแล้วครับ พี่รุย
พอดีลงดินถูกน้ำมันลงอีกคือ
<laughs>
เหลือ10 กว่าบาทมั้ง
เหลือ20 บาทน้ำมันลงนะ โอ้ถูกแล้ววะ ลงน้ำมันลงครับทุกคน รถวิ่งสบายครับ ค่าดินก็ต้องถูกนะครับทุกคน <laughs> ตะเล็มห้ามเอาแพงนะค่าดินอ่ะ เดี๋ยว ใครอยู่บ้านแถวนี้ครับสั่งตะเล็มได้นะครับทุกคน
ครับเชิญเลยครับ
เนี่ย <laughs> ดินยังเหลือเยอะครับบอกตะเล็มได้ครับ <laughs> เทตรงนี้เลยครับ รอรถไถครับ โอ้ ไปแล้วครับเป็น ทีมงานบุญรอดเนี่ย ใส่ดินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ